ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับประจำวันที่ 17 เดือนกันยายนครับก่อนที่จะไปชมศึกเอลกลาซิโกของเมืองไทยในช่วงเย็นของวันนี้ครับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านเจเปอร์ นิโฮมกันหน่อยครับแนวรับของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดออกมายอมรับเลยครับว่าทางด้านชลบุรี FC แข็งแกร่งจริงแต่กิเลนครับห้ามแผ่วเกินร้อยในบ้านอยู่แล้วแหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเจเปอร์ นิโฮมครับกองหลังวัย 29 ปีของเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยว่าทีมเริ่มกลับมามั่นใจหลังจากเก็บแต้มได้เรื่อยๆโดยกระตุ้นเพื่อนๆเลยครับให้รีศักยภาพของตัวเองออกมามากที่สุดเพื่อที่จะคว้าชัยชนะในถิ่นธันเดอร์โดมให้ได้เลยครับโดยสำหรับทางด้านกิเลนผยองครับเพิ่งบุกไปแบ่งแต้มจากปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาได้เมื่อเกมล่าสุดก่อนที่จะมีคิวครับเปิดบ้านทำศึกเอลกลาซิโกของเมืองไทยพบกับชลบุรี FC ในวันนี้เลยครับในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านเจเปอร์ นิโฮมครับก็ได้ออกมากล่าวก่อนเกมเลยครับเรามีความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นหลังเริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มของตัวเองสามารถเล่นในแนวทางที่เราคุ้นเคยได้ทางด้านชลบุรีครับทำได้ดีมากพวกเขาเกาะอยู่ที่หัวตารางแต่นั่นไม่ใช่ข้อที่เราต้องกลัวครองเกมไม่ได้และโชว์ศักยภาพให้มากที่สุดหวังว่าแฟนบอลครับจะเข้ามาเป็นกำลังใจกับเราเต็มสนามทุกคนจะลงไปเล่นเกิน 100% เพื่อที่จะเก็บชัยชนะให้ได้เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่2ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านช้างศึกอยู่ 20 ปีกันหน่อยครับอย่างทางด้านซัลบาดอร์ บาเลโรกาเซียครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยอยู่ 20 ปีออกมาเปิดใจเลยครับหลังที่ทีมเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์3-2ครับโดยเกมดังกล่าวครับขึ้นนำไปก่อนถึง2ครั้งและยังเหลือผู้เล่นน้อยกว่าก่อนที่จะพลิกกลับมาชัยชนะได้ในนาทีสุดท้ายของเกมนั่นเองนะครับและในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านซัลบาดอร์ครับได้ออกมายอมรับหลังเกมเลยครับว่าในเกมนี้ครับเป็นเกมที่ยากลำบากทีมของเราครับต้องเอาตัวรอดถึง3ครั้งเราเสียไป2ประตูจากลูกตั้งเตะและตามตีเสมอได้2ครั้งก่อนที่จะมาโดนใบแดงและถือเป็นจังหวะที่โชคร้ายครับแต่สุดท้ายก็ขอขอบคุณนักเตะที่สามารถแสดงสปิริตแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนักเตะชุดนี้ครับเราเคยวิเคราะห์กันแล้วครับว่าขาดทีมสปิริตไปทัวร์นาเมนต์นี้ครับทีมมันเน้นมากๆในการทำให้ผู้เล่นมีทีมสปิริตเกมนี้ครับนักเตะก็แสดงออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนเราอยากที่จะขอโทษแฟนบอลครับที่วันนี้ทำให้เกือบหัวใจวายสุดท้ายครับก็อยากขอบคุณนักเตะและทีมงานที่เชื่อมั่นจนวินาทีสุดท้ายและมีสปิริตจนวินาทีสุดท้ายอีกด้วยแหละครับบางวันครับก็เข้าทางไปหมดครับอย่างเช่นก็จะมีโอกาสแรกก็สามารถทำได้เลยแต่ไม่ใช่กับเกมนี้ครับเราเสียประตูจากลูกตั้งเตะและกลับมาได้ก็มาเสียจากลูกตั้งเตะครั้งแต่ก็กลับมาได้อีกครั้งครับพอมาตีเสมอเราก็ได้ดีขึ้นแต่เราโชคร้ายครับที่มาโดนใบแดงในช่วงเวลาที่กำลังทำได้ดีแต่ผมเชื่อเลยครับว่าสปิริตของทีมจากนักเตะว่าเราจะกลับมาได้และเราก็กลับมาได้จริงๆนะครับส่วนในโลกของฟุตบอลครับเราไม่สามารถประเมินใครว่าต่ำกว่าหรือประเมินว่าประมาทใครได้เลยในระดับเอเชียครับทุกทีมต่างมีการเตรียมความพร้อม ฟิลิปปินส์ก็มีนักเตะที่ดีครับนักเตะในทีมชุดนี้หลายคนก็มาจากยุโรปต้องชื่นชมเขาครับที่ศึกษาเรามาเป็นอย่างดีและวางแผนในการเล่นที่สร้างความยากลำบากให้กับตัวของเขาเองก่อนทั้งนี้ครับก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์ครับผมได้อ่านคำวิจารณ์มาเยอะมากทางผมและทีมงานครับก็ยอมรับคำวิจารณ์ที่ผ่านมาที่เรามีข้อผิดพลาดมากมายแต่ผมและทีมงานครับยังทำงานหนักให้ดีที่สุดในทุกวันผมเองครับก็ยังยึดคำมั่นคำพูดหนึ่งของทางด้านเจอร์เก้น คล็อปด้วยการเปลี่ยนคนที่สงสัยในตัวของเราให้กลับมาเชื่อในตัวของพวกเราให้ได้แหละครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของทีมชาติไทยU20 ปีครับก็จะพบกับเจ้าภาพอย่างทางด้านทีมชาติโอมานครับที่สนามของทางด้านอัสดาสปอร์ตคอมเพล็กซ์ในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนเวลา 23:45 นาทีตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะครับ และส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปต่อกันเลยครับกับทางฝั่งของทางด้านเจ้าเคนพิชาอุทราครับกองกลางของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดออกมายอมรับเช่นกันเลยครับว่าหวังทีมจะรักษาโมเมนตัมที่ดีไว้ได้ครับหลังสามารถเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องครับโดยสัปดาห์นั้นพิชาครับกองกลางของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยถึงความพร้อมของทีมก่อนที่จะทำศึกเอลกลาซิโกของเมืองไทยเปิดลังรับการมาเยือนของทางด้านฉลามชลชลบุรี FC ในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล 2022 นัดที่ 6 ในช่วงเย็นของวันนี้แหละครับและในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านเจ้าเคนครับพิชาอุทราครับก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าตอนนี้เพื่อนทุกคนในทีมอยู่ในสภาพจิตใจที่ดีขึ้นหลังจากฟอร์มของเราครับเริ่มกลับมาอีกทั้งครับการฝึกซ้อมยังคงเข้มข้นเหมือนเคยชลบุรี FC ครับก็มีการผลการแข่งขันที่ดีนั่นจะเป็นแรงผลักดันของพวกเราครับในการลงไปเล่นในเกมนี้มั่นใจเลยครับว่าการเล่นในบ้านจะสร้างพลังงานดีๆให้แก่ทุกคนและจะสามารถคว้าชัยชนะให้ได้ในที่สุดแหละครับโดยอย่างที่บอกไปครับสำหรับโปรแกรมของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชลบุรี FC ที่สนามธันเดอร์โดมในวันเสาร์ที่ 17 กันยายนเวลา 19 นาฬิกาตรงของวันนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเย็นวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้านุกจักรพันธ์ไพรสุวรรณกันหน่อยครับประการหลังของทางด้านเดรบิทออกมาลั่นเลยครับว่าตอนนี้ทีมมั่นใจมากขึ้นหวังที่จะสานต่อผลงานบุกเก็บ3แต้มเกมที่จะออกไปเยือนต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC เพื่อที่จะตามแต้มครับเกาะหัวกลุ่มตารางก่อนที่จะเบรกทีมชาติไปเลยครับโดยสำหรับผลงานของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับก็สามารถเก็บชัยชนะได้2นัดติดต่อกันในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล 2022 และความเคลื่อนไหวล่าสุดครับในการลุ้นเก็บชัยชนะนัดที่3ติดต่อกันทางด้านจักรพันธ์ไพรสุวรรณครับกองหลังของทัพเดรบิทก็ได้ออกมาเปิดใจถึงผลงานของทีมพร้อมเปิดเผยเป้าหมายก่อนที่จะออกไปเยือน PT ประจวบ FC ในสัปดาห์นี้เลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางด้านเจ้านุกจักรพันธ์ไพรสุวรรณครับได้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมเลยครับว่าผมมองว่าผลงานที่ผ่านมาเราไม่ได้แย่อะไร อาจจะมีติดขัดบ้างครับในเกมแรกที่เราบุกไปเยือนชลบุรี FC แต่หลังจากนั้นครับเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆและผมเชื่อเลยครับว่าหลังจากนี้ไปครับจะดีขึ้นกว่านี้ได้อีกช่วงเวลานี้ครับเรากำลังกลับมาสู่ฟอร์มของตัวเองที่ควรจะเป็นทั้งความมั่นใจและกำลังใจที่เต็มเปี่ยมมากครับในตอนนี้ส่วนตัวผมเองครับที่ได้โอกาสลงสนามเป็น11ตัวจริงในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือ FC 4-2 ก็รู้สึกดีใจเพราะผมเองครับก็รอคอยโอกาสในการลงเล่นอยู่เสมอผมอยากที่จะพยายามครับโชว์ผลงานการฝึกซ้อมให้โค้ชได้เห็นเพื่อที่จะได้โอกาสลงเล่นก็รู้สึกพอใจกับผลงานของตัวเองไม่ว่าเราจะมีจังหวะที่ผิดพลาดบางอย่างก็ต้องแก้ไขและพัฒนากันต่อไปนั่นเองนะครับและปีนี้ครับทางด้าน PT ประจวบครับมีตัวผู้เล่นที่ดีรวมถึงตัวโค้ชที่มีความสามารถและยังมีความดุดันยามเล่นในบ้านแน่นอนเลยครับว่ามันไม่ใช่งานง่ายของพวกเราและแม้ว่าสถิติที่ผ่านมาครับทางด้าน บีจี ปทุมจะยังไม่เคยบุกชนะพวกเขาได้เลยในบ้านแต่ผมว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเกมนี้ครับและเชื่อว่าสถิติดังกล่าวน่าจะถูกทำลายในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับโดยอย่างที่บอกไปครับสำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล 2022 ครับแมตช์เดย์ที่6ครับของสโมสร บีจี ปทุม ยุไนเต็ดเตรียมที่จะบุกไปเยือน PT ประจวบ FC ในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนณ สนาม 3R สเตเดียมเวลา 17:30 น.เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ